สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับ ทุกคนเข้าสู่ช่อง Ad Real Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวปืน Nerf ล่าสุดของผม ซื้อมาจาก future ซื้อมาจากอนาคตไปหาโดเรมอนมาให้เราไปซื้อนะครับ อันนี้ Nerf ซอมบี้ Nerf Nob String นะครับ เอาไว้ฆ่า Nob ไว้ฆ่า Nob เล่นๆ แต่ว่าตอนนี้ไฟดับก็รีวิวได้ ไว้ค่อยส่ง YouTube เดี๋ยวตอนนี้ก็ส่งไปแล้ว ตรงนี้ก็เป็นเลื่อยนะครับ นี่เลื่อยนะ เอาไว้เป็นเจสัน ไปฆ่าใช่ปะความแรงของมันแรงมาก ตรงนี้เขาเขียนว่า อะไรเนี่ย อะไร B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  เนี่ย เขาเขียนว่า ห้ามเอาไปโดนน็อปเหรอ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยว RIP คานะครับ โอเค วิธีการยิงก็ง่ายๆ easy easy แค่ยิงตัวนี้มันยาวๆ ยาวๆ แล้วก็ยิงตรงนี้ ไม่ได้ใส่กระสุนนะครับ อยู่ไม่ได้ใส่กระสุน เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความแข็งแรงของมันกันนะครับ ว่ามันแข็งแรงขนาดไหน เดี๋ยววันนี้ เราจะมา เอา Nerf ซอมบี้ เอ้ย Nerf Nob String Nerf zombie strink เอามาสู้กับนี่ครับ อยู่ไหนวะ วันนี้เราจะเอามาสู้กับทิชชู่นะครับว่ามันจะขาดกันไหม ถ้ามันขาดก็กด subscribe ถ้ามันไม่ขาดก็กดไลค์นะครับ หรืออย่าแชร์ ไม่ต้องแชร์ก็ได้ ไม่อยากแชร์ เอาละ ก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะมาเปิดเลือดกันก่อน เจสัน เอาละ เอาทิชชู่มาครับ วางไว้ตรงนี้ วางไว้ เอายาวๆออกมา แล้วก็ เลื่อยมาครับ ต้องเลื่อยแบบนี้
มองเห็น
เอาละ เอาละ วันนี้เราก็จะออย แล้วคุณจะสังเกตนะครับ มันจะเริ่มขาดภายในอีก1วันมันก็จะขาด นี่คือการทำลายล้างโลกของทิชชู่แมน น็อปแมนโอ้ย ตอนนี้ทิชชู่เริ่มตุยตอนนี้ขาดแล้วครับเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมันจะขาด และนี่ก็คือชิ้นของมัน บีบีอ๋อทิ้งไว้ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันขาดมากกว่าเดิมผมไม่ได้ฉีกไม่ได้ตัดต่อเลยนะ ผมไม่อยากตัดต่อ โอ้โห ผ้าอนามัยเหรอเนี่ย ดูดิ ดูครับท่านผู้ชม ขาด เป็นชิ้นๆเลย ไม่อยากจะเชื่อ มันขาดเป็นชิ้นๆเลย แสดงว่า Nerf Noob Zombie Strink เอ้ย Zombie Strink ชนะนะครับ ก็หาซื้อได้ที่ฟิวเจอร์ราคา 850 บาท หรือถ้าเป็นใน Roblox ก็เงิน Robux ผมเห็นแล้วว่า X ว่าไอ Roblox Gamer TV ไทยมีเท่าไหร่ 375 แล้วทำไมคุณไม่ซื้อบ้าน คุณต้องซื้อบ้านนี้ผมไม่ซื้อ ไม่ซื้อเดี๋ยวเอาน็อปมาให้นะครับ ก็อันนี้ก็ 850 บาท ถ้าใน Roblox ก็ไม่รู้ blah blah แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เอ้ยไม่ต้องกดแชร์หรอกแชร์ไปให้ใคร เอาละแล้วก็กด subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวรีวิวครั้งหน้าแล้วก็จะมารีวิว spinner แต่พอดีมัน RIP ไปแล้ว RIP call ก่อนอื่นเราจะมาจบกันที่วิดีโอนี้กันนะครับ กด subscribe ช่องเขาด้วย และอย่าลืมกด sub ช่อง อา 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 อา